กับข้าวกับเบิดติ๊บรุ่นนี้ มักจักหน่อยเนาะเดี๋ยว เราจังไปปิ้งกันเนาะไปเตรียมทานก่อน โดยสบายดีพี่น้องพบพ้อกับสาวลาวอีกแล้วเนาะจ้ะอยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวมื้อนี้สาวลาวพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่ากะที่เก่าเวลาเดิมมื้อนี้สาวลาวสิพาพี่น้องมาปิ้งไก่ ปิ้งไก่สูตรของสาวลาวคือหยังก็คือหมักปลาแดกเนาะ มาเบิ่งกันเลยว่าสาวลาวสิเฮ็ดแบบใดไผเคยกินบ่เมนูนี้กะถ้าเป็นภาคอีสานก็สิเคยอยู่หั้นแหละเนาะ เฮามาหมักปลาแดก มาซื้อไก่มาเป็นโตแล้วก็มา แบ่งครึ่ง ไก่บ้านเด้อถ้าไผบ่มีไก่บ้านก็ ไก่พันธุ์ก็ได้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็จะบ่ค่อยเข้ากันปานใดถ้าเป็นไก่พันธุ์น่ะ เอา ขาเพิ่นออกก่อน ก็จะปิ้งตีนเพิ่นนำเล็บเพิ่นออก ไก่บ้านมันก็อยากเหนียว ตามภาษาไก่บ้านหั้นล่ะ เหนียวแต่ว่าปิ้งแบบนี้มันก็จะแซ่บลาก็ได้เตรียม หั่นไก่เป็นชิ้นแล้วเนาะ แล้วเราก็สิมาเตรียมเครื่องหมัก เครื่องหมักของเราก็คือ หัวสิงไคแล้วก็กระเทียมปลาแดกแป้งนัวมะเขือป่น เอากระเทียมลงไปเลย นี่เป็นสั้นๆแต่เส้นสาลาบ่ค่อยสบาย เจ็บคอ พี่น้องก็ดูแลสุขภาพแหน่เด้อปีใหม่ฟ้าใหม่แม่นไผเมื่อบ้านเมื่อเฮือนขับรถขับลางก็ระมัดระวัง อย่างดีเนาะว่า รถมันหลายช่วง นี้ก็คนกำลังทยอยมายามบ้านมาหาพ่อแม่ ก็ขอให้ ขับรถระมัดระวังเป็นปลอดภัยทุกผู้ทุกคนไปให้ฮอดจอดให้ถึงเนาะ เราก็ใส่หัวสิงไคพร้อม เวลาไปปิ้งมันจะหอมนะใส่หัวสิงไค ก็มาตำเครื่องให้มุนเนาะพี่น้อง ต้องเหี่ยทุกคลิปเลยนะเวลาตำเครื่องยามใด ฟุ้งตลอด ก็ตำให้เพิ่นพอหยาบๆนี่ล่ะ ไผบ่เคยลองก็ไปลองเด้อเมนูนี้ เมนูปีใหม่เนาะเป็นกับแกล้ม ก็ได้เป็นกับข้าวก็ดี บ่เค็มเด้อ หมักปลาแดก บางคนก็ถาม บ่เค็มบ่ บ่เค็ม ถ้าสาวลาวเฮ็ดนะ เฮาก็ใส่แป้งนัวเอาแหละเนาะ เฮาก็บ่ใส่แต่ปลาแดก ถ้าใส่ปลาแดกก็เฮาใส่บ่หลาย มันก็บ่เค็มดอก มันก็พอดีแซ่บ ลองเฮ็ดตามสูตรสาวลาวบอก สาวลาวเฮ็ดกินประจำเนาะเมนูนี้ ถ้าจะให้แซ่บต้องเป็นไก่บ้านเด้อ ไก่บ้านเพิ่นจะเข้ากันดีเนาะกับปลาแดก ไก่พันธุ์เพิ่นอยากมันก็บ่ค่อยเข้ากันปานใด ถ้าไผบ่มีก็ไก่พันธุ์ก็แทนได้ หรือว่าสิเป็นหมูเป็นปลาก็ได้ เฮาเอามาหมักปลาแดกแล้วไปปิ้งนี่ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าบ่เชื่อสาวลาวนะ หมูก็ได้ หมักปลาแดกแล้วก็ไปปิ้ง เอ้า อันนี้ล่ะ ต้องหยาบหลาย หยาบๆ นี่ล่ะ เอาลงไปเลย เครื่องเฮานี่ แล้วก็ปรุงบัดนี้ ใส่แป้งนัวเนาะ ใส่หลายแหน่จักหน่อย ใส่มะเขือป่น ใส่มะเขือเลยจ้ะพี่น้อง ใส่มะเขือป่นเนาะ มันให้มีความเผ็ดจักหน่อย ใส่ปลาแดก ปลาแดกเฮาจะใส่สองอย่างเด้อ ใส่ปลาแดกขวด ปลาแดกต้ม แล้วก็ปลาแดกดิบ ปลาแดกกับน้ำก็จักไปใส่ เข้มข้นโพด ใส่ปลาแดกดิบนี่เพราะหยัง ใส่ให้เพิ่นมีความหอม เพราะว่าปลาแดกขวดเพิ่นบ่ค่อยหอมเด้อ เวลาเฮาไปปิ้ง เฮาต้องใส่ปลาแดกนี่พร้อม นี่ ประมาณนี้ บ่เค็มจั่งใดก็บ่เค็ม พี่น้องบ่ต้องย้านเค็ม ถ้าเราเฮ็ดกินประจำเมนูนี้นะ ถ้าบ่อยากเค็มใส่แป้งนัวหลายๆ สูตรเคล็ดลับ <laughs> ใส่หลายๆ นัวแน่นอน บ่เค็ม นี่เครื่องแน่นๆ หอม เฮาก็หมักไว้จักหน่อย จัก 5 นาที 10 นาที ค่อยไปปิ้งเนาะ ให้เพิ่นเข้าเนื้อเข้าเกลือ มันก็จะมีอันไตพร้อม มีไส้พร้อม ก็ไปปิ้งนำกันเลย นี่ บ่ต้องย้านว่าเค็ม นี่ กับแกล้ม เมนูกับแกล้ม กับข้าวก็เบิดติ๊บรุ่นนี้ หมักจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งไปปิ้งกันเนาะ เฮาไปเตรียมถ่านก่อน มาพี่น้อง เฮาก็หมักประมาณ 5 นาทีแล้วเนาะ เฮาก็สิมาปิ้งในบัดนี้ ใส่บัดนี้เลย นี่ เฮาก็แหกให้เพิ่นเข้าเนื้อเข้าหนัง แล้วก็สุกไวแหน่เด้อ พวกขาพวกหยังเพิ่น นี่ก็ปีก ไม่ปิ้งก็น้อยๆ จะได้ปิ้งสองเทื่อพู้นละ ปิ้งน้อยโพด โอ๊ย ทุลักทุเลแหน่เด้อ นี่ตีนเพิ่น ໃຜກິນເຫຼົ້າຢູ່ກະຈັດเลยเด้อ <laughs> ใส่เพิ่น เป็นหยดๆ ละพี่น้อง มา ปิ้งเลย โอ้ ดู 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 สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> เป็นตาโยดแท้ล่ะ นะพี่น้อง เฮาก็ค่อยปิ้งไปเรื่อยๆ เนาะ เมนูนี้ก็ใช้เวลา เวลาโดน เฮาก็ค่อยปิ้งเพิ่น อย่าให้ไฟแฮงนะ ไฟแฮงเพิ่นสิไหม้ก่อนสุก เฮาก็ไฟแฮงก็เอาถ่านมาถม ต้องใจเย็นเมนูนี้ แซ่บ แต่ใช้เวลา ใส่ปลาแดกแล้วมาปิ้งนี่หอมๆ เห็นบ่ หอมคัก ลองเบิ่งเด้อ เมนูกับแกล้มนี่ ท่านพี่น้อง สุกแหละ 30 นาทีต่อมา <laughs> ปิ้งจนแห้มได้แบบนี้เลยเด้อ เพราะว่ามันใช้เวลาอันปิ้งไก่นี่ พอค่อยปิ้งไฟอ่อนๆ เนาะ ไฟแฮงมันสิไหม้ ขนาดนี้ก็ยังอยากไหม้เลยเนี่ย เดี๋ยวแกะก่อนเด้อ เอ้า มันก็แกะยากแท้ล่ะ สิได้กินอยู่บ่ <laughs> พี่น้อง สุกเรียบร้อย เดี๋ยวสาวลาวมาซิมให้เบิ่งเนาะ นี่ ขาเพิ่น ปิ้งแฮมๆ เหลืองๆ แบบนี้เลยเด้อ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ไผบ่เคยเฮ็ดตามสูตรสาวลาวบอกเลย โอ้ย ไก่บ้านเพิ่นก็ยังเหนียว หอมปลาแดก แซ่บ กินกับข้าวหรือกินกับแกล้มก็ดีเนาะ ลองเบิ่งเลยจ้ะ บ่เค็ม แซ่บพอดี ก็หอม อันละพี่น้อง สาวลาวก็สิขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและก็ขอขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะจ้ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวลาวแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี